ท่านวรภพ วิริยะโรจน์ครับ
ครับ กราบเรียนประธานสภาที่เคารพผมวรภพ วิริยะโรจน์ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ ผมอยากเริ่มต้นจากว่าจุดเริ่มต้นของการระบาดครั้งนี้เนี่ยครับคือการที่รัฐบาลไม่มีมาตรการกักตัวแรงงานต่างด้าวอย่างเป็นระบบครับ ซึ่งเรื่องนี้สบคก็รู้เรื่องดีครับแต่ว่าไม่เข้าใจสถานการณ์ความเดือดร้อน มันก็เลยเกิดกระบวนการลักลอบนำเข้าเนี่ยแหละครับซึ่งรัฐบาลก็ออกมายอมรับแล้วครับว่ามันเกิดจากการที่มีเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตเกี่ยวข้องด้วยหักค่าหัวคิวการนำเข้าเนี่ยหลักหมื่นต่อราย ซึ่งประชาชนก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับ และในขณะเดียวกันหลายจังหวัดก็เริ่มมีมาตรการล็อกดาวน์เกิดขึ้น นะครับแต่รัฐบาลเองเนี่ยก็ไม่ได้มีมาตรการรองรับความเสียหายจากภาคธุรกิจกับความเสียหายกับ เอส เอ็ม อี เลย เหมือนไม่เคยคิดจะรับผิดรับชอบใดๆกับความเสียหายที่เกิดขึ้น ซึ่งผมก็คงต้องย้ำอีกครั้งครับว่า เอส เอ็ม อี ทุกวันนี้เนี่ยอยู่ในสภาวะโคม่าครับ ถ้าดูตามตัวเลขของธนาคารแห่งประเทศไทย สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับที่ยังอยู่ใน การปรับโครงสร้างหนี้ตัวเลขรวมเนี่ยคือ เจ็ดแสน ล้านบาท นี่ยังไม่รวม มาตรการพักชำระหนี้ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาทนะครับที่เป็นตัวเลขที่ยืนยันว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยก็คือเดือดร้อนจากตั้งแต่ล็อกดาวน์ครั้งแรก ล็อกดาวน์ครั้งใหม่ก็คงหนีไม่พ้นครับ เอส เอ็ม อี ที่ยังมีพอมีความหวังอยู่บ้างก็คงต้องเลิกความหวังไป ล้มเลิกปิดกิจการ lay off กันอีกรอบหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยครับ ถ้าพิจารณาจากมาตรการรัฐบาลที่ผ่านมา ก็ต้องบอกว่า มาตรการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี รัฐบาลที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าล้มเหลวไม่เข้าเป้า เอส เอ็ม อี เข้าไม่ถึงเลย มาตรการหลักอย่างพรกซอฟท์โลนที่ออกมาในเดือนเมษายนนะครับ วงเงินตั้งไว้ ห้าแสนล้านบาทสุดท้ายผ่านมาเกือบปีหนึ่งสิบกว่าเดือน ก็ผลลัพธ์ก็คือว่า เอส เอ็ม อี เข้าถึงเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน ล้านบาท เพียง เอส เอ็ม อี เพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กว่ารายครับที่เข้าถึง ต่อให้มีมาตรการเพิ่มขึ้นมาในเดือนสิงหาคม Soft Loan Plus จากบสย.สุดท้ายแล้วก็ทำให้ เอส เอ็ม อี เข้าถึง Soft Loan ได้เพิ่มขึ้นเพียง หนึ่งหมื่น ล้านบาท ผมคิดว่าสองตัวเลขนี้มันยืนยันความล้มเหลวชัดเจนครับว่ามาตรการของรัฐบาลที่ออกมาที่เจตนาจะช่วย เอส เอ็ม อี สุดท้ายก็ทำให้ เอส เอ็ม อี เข้าไม่ถึงครับ ดังนั้นถ้าไปดูเองแม้แต่ธนาคารรัฐเนี่ยครับถ้าดูตามมติครม.ก็ยังพบเลยครับว่า สุดท้ายธนาคารรัฐเองก็ปล่อย สินเชื่อให้กับ เอส เอ็ม อี ที่เดือดร้อนเนี่ยเพียงแค่ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง คือธนาคารรัฐเองเนี่ยยังไม่ปล่อยให้กับ เอส เอ็ม อี ที่เดือดร้อนธุรกิจท่องเที่ยวก็ยังเข้าไม่ถึง ดังนั้นเนี่ยครับก็คงขอเป็นข้อแนะนำให้กับทางรัฐบาลครับว่าการแก้ไขพรกซอฟท์โลนเนี่ย เพื่อรองรับวิกฤตเศรษฐกิจรอบใหม่นะครับ มันคือทางออกเดียวครับที่จะทำให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยสามารถก้าวข้ามวิกฤตนี้ไปได้ ถ้าให้ผมรวบรวมมาจากปัญหาก็ขอสรุปเป็นห้าประเด็นที่เกี่ยวข้องครับ ประเด็นใหญ่ๆประเด็นแรกครับเพราะพรกซอฟท์โลนครั้งที่แล้ว เจตนามันคืออุ้มแบงค์ครับ คือช่วยเหลือเฉพาะ เอส เอ็ม อี ที่มีวงเงินกับธนาคารเท่านั้นนะครับ ผลลัพธ์มันก็คือ เอส เอ็ม อี อีกเกือบครึ่งหนึ่งครับที่ไม่มีสินเชื่อเดิมกับธนาคารก็เข้าไม่ถึง ประเด็นที่สองครับ ด้วยการกำหนดระยะเวลา สอง ปี และดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับ มันคือเงื่อนไขที่สำคัญที่ทำให้ผมมั่นใจเลยครับว่าแสนกว่าล้านที่ได้ไปเนี่ย ก็สุดท้ายก็เป็นธุรกิจที่ไม่เดือดร้อนเป็นคนได้ ธุรกิจที่เดือดร้อนก็ไม่เคยได้ เหตุผลมันง่ายมากเลยครับ ระยะเวลา สอง ปี นี้เนี่ยมันทำให้ระยะเวลาที่ปล่อยกู้ได้ สอง ปีทำให้ว่าธุรกิจที่สามารถผ่อนหนี้ที่ก่อขึ้นใหม่เนี่ยภายใน สอง ปีเนี่ยคือธุรกิจที่ไม่ได้รับผลกระทบใดๆเลย ธนาคารถึงมั่นใจถึงจะปล่อยกู้ซอฟท์โลนให้ นะครับ แต่ถ้าเป็นธุรกิจที่ธุรกิจท่องเที่ยวธุรกิจที่เกี่ยวข้องเนี่ยธนาคารไม่มีความมั่นใจเลยครับว่า สอง ปีนี้จะรอดได้อย่างไร ดังนั้นเนี่ยธุรกิจกลุ่มนี้ก็จะไม่มีวันได้ และ อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมคงต้องขอยืนยันอีกครั้งครับว่า รัฐบาลควรจะเลิก นโยบายสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำได้แล้ว เพราะดอกเบี้ยสินดอกเบี้ยสินเชื่อสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเนี่ยครับ มันคือมาตรการที่คนที่ได้คือคนที่ไม่ควรจะได้ เอส เอ็ม อี ที่เดือดร้อนเนี่ยครับ ดอกเบี้ยสองดอกเบี้ยจะ สองเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มันไม่มีความหมายครับ คนทำธุรกิจรู้ดีครับ ว่าดอกเบี้ยไม่เคยเป็นสาระสำคัญ สาระสำคัญคือการกู้ได้ครับ เพราะถ้ากู้ไม่ได้เขาก็ต้องไปหาชักไปหาดอกเบี้ยนอกระบบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ต่อเดือนนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือต้องเปิดให้ธนาคารเนี่ยมีแรงจูงใจในการปล่อยกู้ให้กับ เอส เอ็ม อี ที่เดือดร้อน เอส เอ็ม อี ที่มีความเสี่ยง เรื่องที่สามครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ เอส เอ็ม อี สามารถเข้าถึงสินเชื่อในระบบได้ คือการชดเชยความเสี่ยงครับ คืออัตราการค้ำประกันนี่แหละครับ ที่จะเป็นแรงจูงใจให้ธนาคารเองก็กล้าปล่อยสินเชื่อกับ เอส เอ็ม อี ที่เดือดร้อน ให้กล้าให้ธนาคารกล้าปล่อยสินเชื่อกับ เอส เอ็ม อี ก้าวข้ามวิกฤตนี้ไปได้ครับ ซึ่งก็คงต้องยืนยันอีกครั้งว่า เอส เอ็ม อี ขนาดเล็ก ก็จำเป็นที่ต้องได้รับการชดเชยความเสี่ยงเนี่ยที่มากขึ้น ซึ่งอัตราที่ผมคิดว่าเหมาะสมกับ เอส เอ็ม อี ที่ไม่มีสินเชื่อมาก่อน แล้ววันนี้จะดึงเขาเข้าระบบเนี่ยก็อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขนี้ก็คงต้องไปปรับแก้กันครับ ประเด็นที่สี่ คือควรจะต้องมีการกันวงเงินไว้ครับ ว่าอย่างน้อยนี่ครึ่งหนึ่งให้กับ เอส เอ็ม อี ขนาดเล็ก สินเชื่อไม่เกิน ห้า ล้านบาท ไม่มีหลักประกัน สามารถเข้าถึงได้ เพราะว่านี่คือคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้จริงๆครับ ที่เข้าไม่ถึงสินเชื่อในระบบ อีกครึ่งหนึ่งนะครับ สามารถกำหนดได้ว่าธุรกิจที่เดือดร้อน อุตสาหกรรมท่องเที่ยว ให้มาใช้ซอฟท์โลนได้ ประเด็นสุดท้ายครับ คือเงื่อนไขการรักษาการจ้างงานครับ จริงๆก็ต้องบอกว่า ทั้งหมดทั้งจุดประสงค์หลักที่ต้องการช่วย เอส เอ็ม อี ก็คือเพื่อรักษาการจ้างงาน ดังนั้นเนี่ยรัฐบาลควรจะกำหนด ผลประโยชน์จูงใจให้ธุรกิจนะครับรักษาการจ้างงานได้ ซึ่ง กำหนด วิธีการที่เรียบง่ายที่สุดนะครับ ก็คือว่าถ้าธุรกิจไหนสามารถรักษาจ้างงานต่อไปได้ รัฐบาลก็ช่วยเหลือภาระดอกเบี้ยได้ สุดท้ายครับ ก็คงต้องขอยืนยันอีกครั้งครับว่ารัฐบาลมีวงเงินเพียงพอครับเพราะจากพรกหนึ่งล้านล้านวันนี้ก็ใช้ไปเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกครับว่าเหลือเพียงเหลือตั้ง สี่แสนหกหมื่น ล้านบาท ดังนั้นเนี่ยวงเงินนี้ก็อยากจะให้รัฐบาลพิจารณาในการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี มากขึ้นครับรัฐบาลต้องรู้จัก เรียนรู้ความผิดพลาดของมาตรการที่ผ่านมาช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ให้ก้าวข้ามวิกฤตนี้ไปได้ครับอย่าปล่อยให้ทุนใหญ่กินรวบเศรษฐกิจไทยมากไปกว่านี้ครับขอบคุณครับ
ท่านรังสิมาครับ